แม่จัดให้เต็มเต็มอุ้มลักขณาโชว์พลังเสียงร้องเพลงนี้ แบบแสบถึงทรวงโดนใจแฟนคลับทำเอากรี๊ดกันลั่นผับคนแห่แชร์กระหน่ำเรียกได้ว่าเพิ่งผ่านพ้นเรื่องราวดราม่าครอบครัวไปแล้วสำหรับนักแสดงสาวอุ้มลักขณา ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศจบความสัมพันธ์กับอดีตสามีบอลกฤษณะ และเซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยอุ้มนั้นได้เผยว่าทั้งคู่เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ ของลูกสาวเพียงเท่านั้นและไม่ขอพูดถึงสาเหตุที่ต้องเลิกราเพราะอยากให้เป็นเรื่องภายในครอบครัว จากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายเดินตามเส้นทางของตัวเอง โดยอุ้มนั้นก็ได้เริ่มกลับมารับงานในวงการบันเทิงมากขึ้น อุ้มลักขณาโชว์ร้องเพลงผู้ชายห่วยห่วยล่าสุดที่ผับแห่งหนึ่งอุ้มลักขณาได้ขึ้นโชว์ร้องเพลงฮิตของมาช่าวัฒนพานิชชื่อเพลงว่า ผู้ชายห่วยห่วยโดยมีแฟนคลับของอุ้มนั้นได้ขอให้เธอร้องเพลงนี้ซึ่งเธอก็ไม่ปฏิเสธ ได้โชว์ร้องแบบจัดหนักจัดเต็มปลดปล่อยอารมณ์แบบสุดๆแถมยังได้โพสต์คลิปวิดีโอนี้ลงในช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัว ทำเอาชาวเน็ตต่างแชร์กระหน่ำแบบว่อนโลกโซเชียล โดยอุ้มได้ระบุแคปชั่นว่าลูกๆขอเพลงนี้ แม่จัดให้ค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปล่อยใจปล่อยจอยซึ่งก็มีเหล่าแฟนๆที่ได้ชมคลิปนี้ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจเธอมากมายอาทิเดินหน้าสวยๆเลยแม่อุ้มรักที่อุ้มว่ะต้องอย่างนี้สินิยามของคำว่าผู้หญิงรักตัวเอง นี่สิผู้หญิงที่รักตัวเองมันจะมีพลังแห่งความมั่นใจในตนเองออกมาเข้มแข็งสวยสตรองมากค่ะ แม่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากค่ะนิยามคำว่ารักตัวเองคือแบบนี้เลยกรีดกรีดแซบแซบค่ะ